สี่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เส้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะรอบนี้ และยังได้อันนี้มาสองเส้นปกติจะได้เส้นเดียวนะครับ ออฟก็ธรรมดา ไม่มีอะไรท็อปเลยนะครับ ยังไม่ได้ไล่ดูเหมือนกัน แต่ก็ไม่มีท็อปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาย่อยกัน วันนี้ขอสักห้าชิ้นได้ไหม จิวเจ็ดอะ จะดวงดีมากเลย มาย่อย สองชิ้นเหมือนเดิม โอ้โห ไม่ให้ผมเลย วันละชิ้นสองชิ้น ใจร้ายจริงๆมาอันนี้หินแดงตามนั้นนะครับ แล้วก็เปิดอันนี้ ได้อะไรอ่ะ ก็คือ มีเดียม เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็อันนี้ ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่นะ เปิด โอเค มาเดี๋ยวเรามารวมยอดกันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะผมไปเอาเครื่องคิดเลขมาก่อนนะครับ เครื่องคิดเลข <laughs> พูดอะไร มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเท่าไหร่นะครับ รอบนี้ได้หินแดงมาทั้งหมด ห้าสิบเก้า ก้อนนะครับ ผมจะขายที่ สี่แสนเหมือนเดิม ยี่สิบเอ็ด ล้าน สองหนึ่งสองสี่ศูนย์ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบวกกันต่อหินแดง รอบนี้ก็ถือว่าได้หินดีอยู่นะ อันนี้ หกสิบสาม ก้อนขายที่ เจ็ดแสน เหมือนเดิม ก็บวกไปอีก สามสิบเก้าล้านหกแสนเก้าหมื่น เดี๋ยวรอถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาทำดันนาวิก แปดสิบรอบ ตอนนี้หกสิบล้านละ ยังไงก็กำไรอยู่แล้วนะ เพราะลงยังไงมันก็กำไรอยู่แล้วไอ้ดันเนี่ย อันนี้หินเมื่อ วันไหนไม่รู้จำไม่ได้ลืม เฮ้ย ลงดันไอ้ลาวาเมื่อวาน แล้วได้มาอันนี้ไม่นับนะครับ แล้วก็มีจิวเจ็ด จิวเจ็ด ราคากำลังแรงบอกอีก เจ็ดสิบแปด เอ็ม ร้อยสามสิบแปด ล้านละ อันนี้ลงทุนไปแค่ เจ็ดสิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็มีอันนี้อีก บวก เจ็ด สอง สาม สี่ ศูนย์ สาม เก้า โอเค แต่อันนี้ยังไม่ขายเก็บไว้ก่อน อันนั้นขายไปแล้วเมื่อวานตีบวกหมดเลยไม่เหลือ ก็เลยต้องขายที่เก็บไว้เจ็ด เจ็ดสิบกว่าอัน หักลบต้นทุน เอ้า เท่าไหร่มันทำเมื่อกี้ กลับได้ไหม หมดเลย หมดเลย ผมต้องไปบวกใหม่อีก เจ็ดสิบแปด บวก อันนี้ สามสิบเก้า หกเก้า ศูนย์ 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 แล้วก็อันนี้ หายเฉยเลยเมื่อกี้ แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้อีก เจ็ด นี่ก็ร้อยสี่สิบหกล้าน โอเค แล้วผมก็เอามาแล้วก็เอามาลบ เอ้ย มันทำไมลบไม่ได้ อ่ะ ผมตีคร่าวๆร้อยสี่สิบหกล้านแล้วกัน งงกับเครื่องคิดเลขเหมือนกันนะครับ ตัดเศษออกไปก่อน แล้วก็ลบเจ็ดสิบห้าล้าน ก็ได้กำไรทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน วันนี้ได้กำไรดีนะวันเนี้ย ถือว่าได้กำไรดีนะครับ ก็คือบางบางวันน่ะ ลงสามสิบรอบมันก็ไม่มีออกเลยสร้อยม่วง ปิดเครื่องคิดเลขก่อน อันนี้ไม่ไม่มันไม่ค่อยอยากนับอันเนี้ย ก็สองล้านหกอ่ะเออก็กำไรเจ็ดสิบสามล้านนะประมาณนี้เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ล้าน ก็โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ถือว่าดีนะ สามสิบรอบได้กำไรมาเจ็ดสิบกว่าล้าน ความจริงผมลงไม่นานนะ ผมลง รอบละประมาณ สิบนาทีได้นะ ประมาณสิบนาที สิบเอ็ดนาทีต่อรอบ แต่คือผมไม่ได้ลงตลอดไง ผมจะลงเฉพาะเวลาที่ว่าผมว่างงานอะไรประมาณนี้ เพราะผมจะต้อง ดูโทรศัพท์ไปด้วย เผื่อมันหลุดเผื่อมันอะไร เพราะว่าเวลาทำงานนะเอาโทรศัพท์วางไว้ไม่ได้ไง ต้องเอาไปด้วย แล้วมันเคลื่อนที่ตลอดอ่ะ มันอยู่บนรถก็จริงแต่เคลื่อนที่ตลอดไง เน็ตมันชอบหลุด ก็เลยทำให้บอทได้เต็มที่ไม่ได้นะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ถ้าอยากให้ปรับปรุงอะไรก็บอกได้นะครับผม โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวรับก่อนปึ๊บ นี่